แต่ก่อนก็ไปทำงานอยู่ อั่น พู้น อยู่พู้นก็ไปเบิกเงินเจ้านายจั่งซี้ให้ลูกเรียนหนังสือ เบิกเขาล่วงหน้าจั่งซี้ล่ะให้ลูกเรียนหนังสือ แต่ก่อนลูกเรียน ปวส อยู่ ปวส ปวช อยู่แต่ก่อนเงินบ่ทันก็เบิกเขาเจ้าจั่งซี้ล่ะจนลูกเรียนจบ บัดนี้ก็มาเบิกหยังเบิก อั่น ให้หลาน เบิกให้หลานพี่น้องเอ้ย ลูกหลานมา มาเกิดนำคันบ่เลี้ยงก็จักสิเอาไปถิ้มไว้ไสเนาะ ลูกแท้แท้เจ้าของ อั่น ลูกชายใหญ่บ่มีลูกดอก ลูกชายน้อยก็บ่มีลูก เอาเมียซื่อซื่อบ่มีลูกจักคน อันนี้ได้เลี้ยงหลานนั่น เกิดจากลูกน้องสาวดอกพี่น้อง หลานเกิดจากลูกน้องสาว อันที่ว่าเลี้ยงหลานเลี้ยงหลานอยู่คุมื้อนี้ เกิดจากลูกน้องสาวคู่แฝดกับผู้ข้านี่ล่ะ ที่เลี้ยงเขาอยู่คุมื้อนี้ก็ดาย เพราะว่าเขาเจ้าตายหนีจาก พ่อแม่เขาเจ้าตายหนีจากก็เลยได้เลี้ยงหลาน หลานนั่นก็บ่พอดอก แต่ว่าแฮ่ง แฮ่งเอาผัวพี่น้อง แฮ่งเอาผัว หลานบ่พอแฮ่งเอาผัว ก็เลยได้เลี้ยง ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเท่าคุมื้อนี้ล่ะ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เอาบุญ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน อั่น ขึ้นจักครึ่งชั่วโมงก็ลงดอกพี่น้อง บ่พอชั่วโมงดอก จักครึ่งชั่วโมงก็ลง ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงพี่น้อง สวัสดีค่ะผู้กองยา สวัสดีค่ะลุงโมด ช่วงนี้ข้อยก็บ่ทันผ่านอยู่ กิโลข้อยตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อคืนขนาดข้อยขึ้นไว้อยู่ปานใดกิโลข้อยยังตก มันขึ้นเกินก็บ่รู้ ขึ้นไว้หลายชั่วโมงอยู่บ่บ่คืบหน้าบ่คลานไปทางหน้าเลย มีแต่ตกกับตก จักเกิดสาเหตุอิหยังข้อยก็บ่รู้คือกัน ข้อยก็สิ เพราะว่า อั่น บ้านนี้ยังบ่ทันได้พอปีอยู่แหม เดือนมกราพู้นจั่งค่อยสิพอปี ชั่วโมงยังบ่เดินช่วงหนึ่งชั่วโมงเดินปืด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 ไปอยู่ซื่อชั่วโมงตกลงมาอย่างบ่มีเหตุผลเลยพี่น้องจักเกิดอิหยังขึ้น ข้อยก็บ่รู้คือกันบ่รู้สาเหตุคือกัน ไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน ขึ้นจักครึ่งชั่วโมงก็ลงพี่น้องบ่ขึ้นโดน ขึ้นทีละครึ่งชั่วโมง ขอบคุณ